ด้านหลังของผมก็เป็นท่าเรือเอาไปทิ้งได้ไงเนี่ยฝั่งตรงข้ามคือธนาคารออมสิน คุณลุงแล้วจะให้ยังไงครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ในย่านเมืองเก่าของสงขลานะครับเป็นถนนที่มี ร้านกาแฟคาเฟ่ต่างๆนี่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวเราเดินไปดูบริเวณแถวๆนี้กันนะครับว่า มีอะไรตรงไหนยังไงบ้างนะฮะมีร้านอะไรที่น่าสนใจบ้าง ตรงนี้เป็น street art นะฮะเป็นตรอกเป็นถนนเล็กๆนะฮะสามารถเดินทะลุเข้ามาได้ เราอยู่ตรงนี้ นะฮะ ด้านหลังตรงนี้
EP นี้นะครับเรามาเดินเล่นเก็บตกย่านเมืองเก่ากันนะครับ
เนี่ยป้ายถนนยะหริ่งสงขลา station โอ้โหตอกบ้านเมืองเก่าแถวนี้มีเสน่ห์จังเลยอ่ะ ไอ้ยา ตรงนี้น่าสนใจเดี๋ยวเดินเข้าไปดูมีคนถ่ายรูปเยอะแยะเลย
อันนี้ก็ต้องยอมรับตรงๆนะว่าจริงๆเนี่ยในตรอกซอกซอยตรงนี้นะครับผมมาเหลือบมาเห็นว่ามีคนยืนอยู่เยอะนะฮะแล้วเหมือนมีคนแบบถ่ายรูปอยู่ผมก็เข้ามาดูหน่อยแล้วกันนะฮะก็ไม่นึกว่าตรอกเล็กๆตรงนี้นะครับจะมี street art ที่ค่อนข้างแบบสวยเลยแหละนะฮะซึ่งแต่ละงานเนี่ยมันสื่อส่งถึงว่าเป็นลักษณะของวัฒนธรรมเป็นประเพณีวิถีชีวิตของเขาที่นี่เลยนะมีโนลงโนราด้วยเห็นไหมฮะแล้วก็ตรงท้ายตรงตรอกตรงนี้นะฮะมีท่าเรือด้วยนะฮะซึ่งน่าจะเป็นท่าเรือขนส่งที่ใช้งานแต่เสียดายนะฮะ ไม่ให้เข้าไปตรงที่เรือนะครับผมก็เพิ่งเห็นป้ายนะเสียดายมากซึ่งจริงวิวดีมากเนี่ย เราอยู่ในโซนนี้นะครับย่านเมืองเก่าของสงขลานะครับโชคดีนะฮะถึงแม้แดดจะแรงนะแต่ว่าในมุมตรงนี้เนี่ยลมเย็นพัดแบบโชยแบบสบายมากๆเลยนะครับแล้วก็บรรยากาศดีจริงๆนะเห็นเรือเห็นอะไรอย่างเงี้ยวิถีชีวิตนะครับ ตอนนี้เราอยู่จุดนี้นะครับขอดื่มด่ำบรรยากาศนิดนึงฮะเดี๋ยวค่อยเดินทางต่อ
นี่ผมเดินทะลุเข้ามาในซอยตรงนี้ที่มี street art นะฮะ แล้วด้านหลังของผมก็เป็นแบบท่าเรือนะที่จอดเรือ ส่วนถ้าเกิดมุมทางนี้นะฮะถัดไปตรงนี้เนาะลงสีแดง หับโห้หิ้น ออกเสียงถูกครับครับครับหอหมอน้ำพอหอครับครับตอนครับหอหอหีบเป็นหับโหหิน น่าจะใช่
ซึ่งก็ยังไม่ใช่นะ
ดู street art อันนี้คือ ลงสีแดงนะฮะแต่ว่าเราคงไม่เข้าไปนะฮะวันนี้ผมกินกาแฟมาประมาณ 3-4 ร้านละนะครับแล้วก็ กินกาแฟหมดไปหลายแก้วละ บรรยากาศก็โอเคดีนะฮะ เราเดินไปดูจุดอื่นกันต่อเลยครับ ถนนฝั่งโน้นก็มี street art นะมีตรงกำแพง โอ้ถ้าเกิดใครคนที่ชอบในเรื่องของการถ่ายภาพกับ street art ต่างๆนี่ผมว่าเหมาะเลยนะถ้าเกิดมาที่สงขลานะฮะเยอะมาก มี ทุกตอกซอกซอยเลย
The day of reckoning's here, the sound of deafening fear.
ถ้าไปแยกซ้ายตรงโน้นอาจจะเดินไปที่ตรงศาลได้นะ เดี๋ยว ผมว่าผมข้ามดีกว่าวะ
อย่างที่บอกไปนะครับว่า EP นี้เนี่ยนะฮะเป็น EP ที่จะพาทุกคนนะครับมาเดินย่านเมืองเก่านะครับและผมก็มาเจอป้ายนะฮะตรงนี้นะเพื่อเป็นการยืนยัน
โอ้ ฝั่งตรงข้ามคือธนาคารออมสิน ยังใหญ่เลยอะ ไม่ค่อยเห็นธนาคารออมสินที่แบบมีขนาดใหญ่ๆแบบนี้นานมากแล้วเหมือนกันนะเนี่ย ถนนยะหลิ่ง เดี๋ยวเดินไปกันดูนะฮะผมมองเห็นศาลอยู่ไกลๆ ตรงนี้ยังมี street art เลยอะ
ยอมรับตรงๆนะฮะว่าตอนแรกผมไม่ได้สังเกตนะว่ามีน้องแมวอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ มองเห็นแค่ปลาคาร์ฟนะฮะในตอนแรก
โกหอมข้าวหมูแดงอะไรเงี้ยมีเป็นปลาแล้วเป็นน้องแมวนะฮะแอบมองเราอยู่ เข้ามาในตรอกซอกซอยอย่างนี้ส่วนใหญ่นี่ผมเห็นเป็นร้านขายของขายอาหารทั้งนั้นเลยนะฮะ อาหารก็แล้วแต่นะทั้งขนมทั้งอาหารไทยจีนอะไรเงี้ยฮะเต็มไปหมดเลย คือถ้าเกิดคุณมาแถวย่านเมืองเก่าสงขลานี่ คือรับรองไม่มีอดนะฮะถ้ามีเงิน 2459ขนมจีนอาหารตามสั่งพื้นเมืองขนมหวานน้ำแข็งใส2459แต่ร้านปิดนะฮะไม่มีหุ่นปั้นที่เป็นน่าจะเป็นเหมือนเหล็กเหมือนสำริดไหมเนี่ย ศูนย์สาขาอะไรมัน อ่านไม่ออกอีกกู คิดดีอินสโตเซนเซอร์
คิดดีอินเตอร์เซ็นเตอร์นะครับ
น่าจะประมาณ เด็กนักเรียน ปี๊บ เอาไปทิ้งได้ไงเนี่ย
ความมักง่ายมากๆเลยนะครับที่เอาถ้วยไอติมเอาอะไรพวกนี้มาทิ้งไว้ในตรงนี้นะฮะ
โอ้ รอเอา ขนมไดโนเสาร์มาทิ้งอีก คนเรา ข้างหน้านี่คือศาลนะฮะ ตรงนี้คือแยกถนนจิก นี้ศาลเจ้า นี่รู้เลย street art ตรงนี้เป็นถนนนางงามแน่นอน ร้อน เกียรติฟั่งโกยาวข้าวสตูเจ้าแรกต้นตำรับในสงขลาอยู่ฝั่งโน้นนะฮะแต่วันนี้ปิดครับผม และตอนนั้นก็คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะฮะอยู่ข้างหน้าตอนนี้เริ่มมีผู้คนเยอะแยะแล้วล่ะ
ลืมบอกไปนะครับผมไม่ได้มาเดินเสาร์อาทิตย์นะครับผมมาเดินวันธรรมดานะครับคนก็ยังเยอะเลย
ฝั่งตรงข้ามศาลเจ้า นี้เป็น ร้านไอติม บัลหลีเฮง ไอติมถั่วเขียวโบราณ คนเยอะมาก เดินถัดจากศาลหลักเมืองมานิดนึงนะฮะตรงนี้ฝั่งตรงข้ามเมื่อกี้ก็ร้านไอติมร้านหนึ่งแล้วนะตรงนี้ก็เป็นร้านไอติมอีกร้านนึงนะครับเรียกไอติมโอ่งนะฮะ อันนี้ก็คนเยอะต่อแถวเต็มไปหมดเลย
เป็นของกินขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งนะครับต้องมาลองชิมกันนะครับเขาจะมีแบบไอติมไข่แข็งด้วยนะครับ
ไอติมโอ่ง ธรรมดา20ใส่ไข่30
ต้องขอโทษด้วยนะครับผมพามาเดินเล่นจริงๆนะฮะไม่ได้ชิม
เอ้ยราคาดี อ๋อนางงามซอย2เฮ้ยกำแพงตรงนี้ที่จังฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวเราดูฝั่งตรงข้ามตรงนี้กำแพงฝั่งตรงนี้ข้างๆศาลนะฮะ เท่ดีเฮ้ยมันเป็นมุมเท่ๆที่ถ่ายรูปได้ดีเลยนะเนี่ย ตอนนี้ก็เป็น street art เล็กน้อย
ยอมรับตรงๆนะฮะว่าผมอะอยู่มุมนี้นานพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามันเป็นมุมที่ผมรู้สึกว่ามันเฮ้ยมันเป็นมุมที่ไม่ค่อยมีคนมาไง แล้วมันก็เป็นมุมที่ถ่ายรูปแล้วมันก็มีกำแพงเก่าๆซึ่งผมมองว่ามันคลาสสิกสำหรับผมมากนะครับ
แล้วตรงนี้คือย่านเมืองเก่าที่สวยงามมากๆนะครับแล้วมีร้านอาหารเยอะจริงๆนะฮะ แต่เพราะตรงใกล้ๆกับ ศาลหลักเมืองข้างหลังผมนี่นะฮะก็ร้านไอติมก็ประมาณ 2-3 ร้านเลยทีเดียวนะฮะเฮ้ยสงขลานี่เป็นเมืองที่แบบมีของกินเยอะมากๆแล้วก็ขึ้นชื่อเต็มไปหมดเลยนะฮะ โอ้ยนี่ก็เฉียดหัวไปแล้ว <laughs> ไม่ขี้ใส่หัวเลยล่ะ เนี่ย นิสัยไม่ดีบินโฉบหัวไปแล้วก็เดินเข้าร้านหน้าตาเฉยเลย อาจจะหิว ร้านน้ำชาพิสมัยครับ นกบินเข้าไป <laughs> เดินเข้าไปตรงนี้คือร้านขนมไทยสองแสนนะฮะราคาค่อนข้างสูง ชื่อร้านเขา ตรงนี้มีคุณลุงนะฮะนี่มันเป็นสามล้อปั่นอะ
ก็ว่าอยู่ทำไมคุ้นๆนะฮะเราเจอคุณลุงที่ไอติมโอ่งนะครับ
สามล้อถีบนะฮะสวัสดีครับลุง อะไรนะครับ
ลงสีแดง
อ๋อลงสีแดงเหรอฮะ
กลับมานี่ครับ
อ๋อแล้วก็กลับมาที่เดิมอ๋อเหรอ คุณลุงจ้างยังไงเหมายังไงเนี่ย
แล้วจะให้ครับ
อ่ะแล้วจะให้
ครับ
<laughs> คุณลุงแล้วจะให้แล้วจะให้ยังไงปกติเขาให้เท่าไหร่
ไม่ได้นอนครับ
ไม่ได้คิดไม่นี่เหรอคุณลุงไม่ได้คิดราคาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ ไม่กล้าเลยครับ
อ้าวเหรอ
ครับ
คุณลุงทำมากี่ปีแล้วครับ สี่
ตรงนี้ฮะ2 ปีครับ
อ๋อตัวนี้2 ปี
ครับไป4 ปีครับ
อ๋อ โอ้แต่ยังแข็งแรงอยู่นะ อ๋อแต่ปั่นไปตรงสีแดงตรงหับโห้หิ้นอ๋อ ผมเพิ่งเดินมาจากตรงนั้นแล้วผมจะกลับร้านอยู่ตรงเนี้ยเสียดายจังถ้าเกิดมาเจอคุณลุงก่อนเนี่ยได้ไปแล้วแล้วสุขภาพแข็งแรงนะครับคุณลุงสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณลุงน่ารักอ๋อตรงนี้เป็น street art อีกอันหนึ่ง
ก็ถือว่าเป็นการเดินเที่ยวรอบเมืองเก่านะฮะที่เพลินๆเลยนะครับ ได้เห็นวิถีชีวิตนะฮะได้เห็น street art ที่แบบว่าสวยๆแต่ว่าก็อาจจะเก่าแล้วนะฮะตอนนี้ก็ไปตามกาลเวลาเนาะเดินเล่นถ่ายภาพหรือว่าหาร้านดื่มร้านกินเนี่ยได้เยอะเรื่องของลานจอดรถหรือว่าสถานที่จอดรถผมว่าอาจจะหายากนิดนึงนะแต่ว่ามันเดินได้สะดวกไงก็คือเราจะจอดไว้ที่ตรงไหนแล้วมันสามารถเดินได้มันไม่ได้ไกลนะฮะมีอะไรให้แบบได้ดูเยอะเลย ที่นี่ร้านลินนะฮะก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ผมแวะเข้ามานะครับเป็นร้านสุดท้ายนะฮะที่แวะนะฮะ ราคาก็จะประมาณนี้นะครับร้านนี้การันตีเรื่องของความเป็น signature ที่ดีมากๆเลยนะครับ สำหรับนะครับขันติโก EP นี้เนี่ยก็คงจะนำบรรยากาศย่านเมืองเก่าของสงขลามาฝากทุกๆคนนะครับประมาณนี้ มีอะไรแนะนำได้นะครับว่าอยากให้ไปเที่ยวที่ไหนนะครับขันติโกสะดวกเมื่อไหร่มีเงินเมื่อไหร่นะฮะจะไปเมื่อนั้นทันทีนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับเป็นคลิปเก็บตกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับขันติโก EP นี้ไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ